สวัสดีค่ะ เรื่องเล่าชาวบ้าน เรื่อง เขื่อนความทรงจำ เอกกลับสู่บ้านเกิดของเขาในจังหวัดเล็กๆแห่งหนึ่งในภาคกลาง หลังจากหายหน้าไปนานกว่า 10 ปี เขาไม่ได้กลับมาเพื่อเยี่ยมเยียน แต่กลับมาเพื่อทำงาน เขาเป็นหนุ่มวิศวกรที่ไฟแรง ได้รับมอบหมายจากกรมให้มาประจำที่ เขื่อนศรีพัฒนา เพื่อตรวจสอบและปรับปรุงระบบความปลอดภัยของเขื่อน หลังถูกรายงานว่ามีการรั่วซึมเล็กน้อย การกลับมาทำให้เขานึกถึงอดีตถึงเหตุการณ์ที่เขาพยายามจะลืมให้มากที่สุดเมื่อ 15 ปีก่อน ระหว่างการสร้างเขื่อนแห่งนี้มีอุบัติเหตุครั้งใหญ่เกิดขึ้น ทำให้มีคนงานจำนวนหนึ่งเสียชีวิตจากดินถล่ม และหนึ่งในนั้นมีเพื่อนที่ดีที่สุดของเขาด้วย เด็กน้อยวัย 8 ขวบ ชื่อ น้อย ทั้งสองคนมักจะแอบไปเล่นกันบริเวณที่เขาก่อสร้าง และในวันที่เกิดอุบัติเหตุ เขากำลังเล่นซุกซนกันอยู่ใกล้แนวดินที่สไลด์ เอกวิ่งหนีได้ทัน แต่น้อยวิ่งหนีไม่ทัน น้อยค่อยๆจมหายไปกับดินและน้ำโคลน ศพก็หาไม่พบ ทุกคนเชื่อว่าน้อยถูกทับอยู่ใต้แท่นคอนกรีตอันมหึมาของเขื่อนแห่งนี้ ความรู้สึกผิดนั้นกัดกินหัวใจเอกมาโดยตลอดหลายสิบปี เอกพักอยู่ในห้องพักพนักงานเล็กๆบนเขื่อน วันแรกเหตุการณ์ปกติดี มีเพียงความเงียบสงบและเสียงลมเท่านั้น ในคืนหนึ่งขณะที่เอกกำลังนั่งทำงาน เขาได้ยินเสียง อบ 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 ตอนแรกเขาคิดว่าเป็นเสียงของกบ แต่ยิ่งฟังยิ่งคิดก็ยิ่งรู้สึกว่ามีอะไรผิดปกติ มันไม่ใช่เสียงกบ แต่คล้ายเสียงคนร้องไห้และสะอึกสะอื้นเบาๆ ที่ดังก้องมาจากกลางเขื่อนเก็บน้ำที่กว้างใหญ่ เอกพยายามบอกตัวเองว่าอาจเป็นเพียงจินตนาการที่ทำให้เขาได้ยินและหูฝาดไปเอง แต่เสียงนั้นก็ยังคงดังทุกคืนทุกคืน ดังขึ้นเรื่อยๆ และใกล้ขึ้นเรื่อยๆ รุ่งอีกวัน เอกตัดสินใจไปที่หมู่บ้านเพื่อสอบถามเกี่ยวกับเขื่อน ชาวบ้านที่นั่น